องค์หญิงแสงโสม ได้ถูกองค์พญานาคราชชุบชีวิตขึ้นมาบนเมืองมนุษย์ได้มอบร่างใหม่ให้กับนาง เพื่อออกตามหาเนื้อคู่ที่แท้จริงเราจะพาท่านชมพบกับตัวตึงของเรื่องสาปซ่อนรักขอเสียงปรบมือต้อนรับนางสาวดำดง น้องนุ่นในช่วงพิเชียรรับบทเป็นนางสาวดำดง ขอเสียงปรบมือครับ
เจ้าไฟดำดงเอ๋ยอยู่ในป่าใครก็รู้นะเจ้าไฟดำดงเอ๋ยอยู่ในป่ามาเอ้ยคุยเลยอ่ะเอ้ยเอ้ยแม่คุณใหญ่ ออกมาพาเอ้ยข้าตการ ออกมาพาเอ้ยข้าตการแล้วคนนั้นอยู่ไหนเอ้ย เอ้ยยังไม่จ้า โอ๊ย
เอาเฮ้ย
โอ๊ย โอ๊ยเดี๋ยวมาเลยนะ
ไปแล้วครับตอนนี้นางดำดงจี้ตามหาพานทอง ตอนนี้ยังไม่ถึงบางทองครับเพิ่งถึงบางปะกงเพิ่งถึงวัดบางบัวระหว่างทาง นางดำดงได้มาพบกับนางจี้
พานทอง พานทอง
โอ้โห เฮ้ย
ใครเนี่ย
จะบ้าตาย กลางป่ากลางเขาที่จะไปเจอผู้ชาย จะมาเจอชะนี และอีนี่แต่งตัวหลุดมาจากศาลไหนเนี่ยมึงเนี่ย
โอ้ยนู่นนู่นนู่นสายบ้านพ่อมึงนู่น
หยาบคาย คือจริงๆหนูไม่ได้อยากเป็นอย่างนี้นะหนูอยากเป็นผู้ชายเคยมีเมียแล้วผู้หญิงเนี่ยมาทิ้งหนูไปเลยตอมใจมาเป็นแบบนี้แต่พระองค์ท่านสุภสิทธิ์จะกลับใจได้แล้วก็ต้องเปลี่ยนได้ดิเดี๋ยวจะลองรวบรวมยีนผู้ชายจีบอีนี่ดู
เว้ย คุยคนเดียวมันเป็นบ้ามั้งไอ้บ้า เสียสติ ไม่ต้องสวัสดีหนูอะ เจอมา14 คืนแล้วไม่ต้องสวัสดีกัน ไม่ได้เรียกก็ดูหนูยังไอ้นี่อยู่ขี้ตกใจอยู่แม่ หากพวกเรากำลังสบายก็ตบมือให้
เอาเดี๋ยวรางวัล ไม่น่าเชื่อ ว่าคนที่นี่บ้าตามมึงไปด้วย ให้ทำอะไรก็ทำคุณครับ รับรางวัลก่อนครับขอขอบคุณอย่างสูงนะครับที่มีรางวัลน้ำใจให้กับดำดงนะครับที่เมตตานะครับผม
เออ
ขอบคุณครับผมครับผมครับ รับรางวัลก่อนครับอะไรอ่ะ
หุ่นพยนต์
เขาทำมาให้มึงตัวมึงหุ่นพยนต์ที่ไหนล่ะ เยี่ยม สวัสดีครับคุณดำดง
สวัสดี
เราเจอกันบ่อยมากเลยนะช่วงนี้ ผมรู้สึกว่าผมถูกชะตาคุณเหลือเกินครับ ถ้าเกิดว่าไม่เป็นการรังเกียจเนี่ย ผมอยาก เพื่ออะไร และ
ไป
คุณครับ
เพื่อ
ผมฟังเสียงคุณคือคุณเป็นอะไรหรือเปล่า
โอ้ยหนูไม่ได้เป็นอะไร
ไม่ได้เป็นอะไรหรอ
หนูไม่ได้เป็นอะไรหนูโอเคดีหนูสบายดี
ร้องไห้ไหมเนี่ยคนเนี่ย
หนูไม่ได้ร้องไห้
แล้วเป็นอะไรอ่ะ
โอ้ย พี่ก็ดูสิหนูก็เล่นทุกวันเนี่ย
อ๋อหมายถึงว่าเราเล่นทุกคืนเล่นแต่เรื่องดำดงอะไรอย่างเงี้ยหรอ
ใช่
เจ้าภาพเขาชอบคนเขาชอบเนี่ยเขามารอดูดำดงตั้งเยอะเนี่ยเราก็ต้องเล่นให้เขา
โอ๊ย อยากขอมาเหอะ
ไหวไหมล่ะ
หนูไหวอยู่ไหม มาเลย บอกเจ้าภาพนั่นนะ
ก็นี่ไงเขานั่งอยู่เนี่ยเจ้าภาพเนี่ย มึงพูดให้ดีนะเดี๋ยวออกจากงานไม่ได้นะอีดงนะ
อยากขอเธอเจ้าภาพนั่นนะ หนูเล่นจนหนูจะมาจริงหนูแล้วเนี่ย หนู มาจริงแล้วหนูไม่เหมือนเดิม
มึงเคยเหมือนเดิมด้วยเหรอ
ว่าตรงนั้นไม่เป็นไรพี่ แต่ไม่
มึงมีไบโพล่านะกูว่า คุณครับคุณเดินมาคนเดียวงี้คุณไม่มีสามีไม่มี
อย่าทะลึ่งพูดจะตบหน้าหันฟันกระเด็นล่วงไปนู่น
ลูก ก็ผมจะจีบคุณไงผมจะได้รู้ว่าคุณ
เฮ้คนเดียวก็มาคนเดียวอยู่นี่
คือคุณเคยผ่านผู้ชายอะไรอย่างนี้เปล่าไม่เคยเลย
ไม่ชอบไอ้ผู้ชายหน้าหมอ
อีเวนดัดจริตจังมึงอะคุณครับโอ้โหผมยืนใกล้คุณเนี่ยผมรู้สึกว่าผมหอมเหลือเกิน
มาเลย มา เลย
ผมสองคนเลยขอบคุณครับ
เอาสองคนครับขอบคุณเจ้า
ขอบคุณครับ
มาเลยมาเลย
ภาพครับ
ขอบคุณเจ้าภาพมากๆนะครับผม
ดีครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับผม
ขอบคุณนะครับขอบคุณเจ้าภาพใจดีนะครับมีรางวัลมอบให้นะครับ ขอบคุณ
หนูไม่เคยเหมือนเดิมอยู่แล้ว
ขอบคุณนะครับ
สรุปว่าบ้า
ใช่จ้ะ
โอเค
โอเค เขาไม่ได้ว่าหนูเลยว่าพี่
เขาสงสัยเฉยๆเขาเลยถาม แต่ว่าคุณ ตัวคุณหอมมากเลยคุณใช้น้ำหอมอะไรครับ
สามแม่ครัว
วันนี้มาสามแม่ครัวเลย
สามแม่ครัว
ครับผมเราคุยกันมาพักแล้ว ผมอยากจะเห็นหน้าคุณเลย
อย่า พี่อย่ามาจับ
หันหน้ามาได้ไหมคุณผู้หญิง
อย่า
ผมชอบคุณจริงๆนะ
เอาละครับ
แปลกๆเนี่ยผมชอบคุณมากเลย
พันก็เริ่มคันขึ้นมาแล้ว
เออคันนับเลย โอ้โห
คันอะไรเนี่ย
มันคันนับเลย
กูคันอะไรวะเนี่ย
พี่คันเหรอ
คันครับ
เอาล่ะ
คันมา13 คืนแล้วครับ
พี่ก็ไม่ชินเนอะพี่ก็มาต่อยหนูอยู่นี่
ก็พี่ชอบไงเจอสวยๆงี้ใครจะไม่ชอบบ้างไงเห็นข้างหลังเนี่ย
เด็
หันหน้ามาคุยกันได้ไหม
สอง
จูบเลย
สอง หนึ่งเตรียมตัวออกเดินทางได้
เอาแล้วครับท่านผู้ชมที่เราว่าไอ้คนนี้จะเป็นเนื้อคู่ของเธอ มาแล้วโอ้ยไอ้หนูหมุนตัวนะลูกแล้ว ไอ้ โอ้โห กางเกงน่ารักนะมึงไอ้เบลเฮ้ย เอาเอ้ย นายที่พยายามหนีครับ และแล้วเฮ้ย โอ้โห จะตกใจใครถูกไหมเนี่ยเฮ้ย
เปรียบตัวข้านี้ ยังสอนพระราม
เดี๋ยว
ยิ่งปัก
โอ้โหจะแผงสอน พนมจะแผงสอน แล้วทำไมไม่หยิบลูกธนูมาด้วย
มึงก็รู้ว่ากางเกงใหม่กูยังไม่ชิน
มึงใครเนี่ย
กูจะลอกกับมันอยู่ประมาณ15 นาทีได้อ่ะ
จะไปทะเลาะอะไรกับตัวมึงเองล่ะ
มันเก็บไม่ได้อ่ะพี่
แหมคุยจังกูเห็นเนี่ยกางเกงรัดเนี่ยไม่เห็นมีอะไรตุงมาเลย
ไม่มีใช่ไหมล่ะ
อะไร
มึงใครเนี่ยกูคุยกูรู้จักมึงเหรอ
นั่นมองแล้วขำ เขาเจ้าสอนรามไง
เฮ้ยใช่เหรอ
ใช่
ทำไมรูปร่างอาภัพขนาดนี้อ่ะ
เขาเจ้ามีอะไรที่ผิดแผกแปลกไปหรือ
ไอ้ห่ากางเกงลายเสือนี่มัน3D ป่ะมันนูนขึ้นมาเนี่ย
เดี๋ยวกูเข้าไปเปลี่ยนใหม่
โอ๊ยไม่ต้องอายแต่ขนาดนี้ไม่ต้องอายใครแล้วมึงไม่ต้องบ่น ไม่ต้องมากระซิบ เล่นให้เต็มที่โอ้โหแต่งตัวขนาดนี้ยังบ่นอาย ขอบคุณ
มึงจะให้กูใส่กางเกงตัวเก่าได้ไงผายเล่นซะเป้าย้วยไปแล้ว
ก็เขาชอบไปเล่นไปนี่อีนี่มาตามกูมามึงจัดการกูหน่อย
เดี๋ยวข้าพเจ้าจัดการเอง
ไปก่อนนะ